สวัสดีครับ มาพบกับคลิปนี้นะครับ ชื่อคลิปบอกไว้อยู่แล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวไม้ตัวนี้ครับ VS YULONG นะครับ ทั้งหมด สาม สีเลยนะครับ มาทั้ง สาม คอลเลกชันเลยนะครับ ไล่จากคอลเลกชันที่มาอันดับแรกนะ จะเป็นสีเขียว นะครับ เป็นลายมังกรนะ แล้วก็ สีต่อไปจะเป็นออกสีม่วงครับ สีนี้สวยมากๆ แล้วก็ที่มาปีนี้ครับ เป็น box set limited มากๆ สีแดงนะครับ มาพร้อมกับ box set แบบนี้ สวยปะ คู่กัน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะมาบอกกันด้วยนะครับ ว่าภายในแถมอะไรกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าไม้ YULONG ตัวนี้ก่อนนะครับ สเปค แล้วก็พวกเทคโนโลยีของมันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ อันนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู ชัดๆ ก็จะเป็น เอาลายที่สวยๆเลยนะ ส่วนตัวผมผมขอเป็นรีวิวตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็นสีนี้แล้วกัน สีม่วง นะครับ YULONG สีม่วงตัวนี้นะครับ ถ้าพี่ๆสังเกตว่าเอาลายก่อน สีค่อนข้างที่จะแบบเป็นสีด้าน แล้วก็มีลายเหมือนเกล็ดมังกร นะครับ มีลายเหมือนเกล็ดมังกรเห็นปะ พอจับแล้วจะมีความนูนๆนะครับ พวกนี้ใช้วัสดุตัว สี่สิบ ที นะครับ เป็น Mitsubishi Carbon Sheet นะครับผม ตอนนี้ วี เอส เขาจะเริ่มใส่วัสดุตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับ เพราะว่าไม้เนี่ยทำให้ไม้มีความแข็งแรง มีความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็การสปริงตัว การซับแรงกระแทกของตัวไม้เนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับ ก็คือจะเริ่มใส่ตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่เปลี่ยนไปนะครับสำหรับ YULONG ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวก้านตัวนี้นะครับ เขาจะเปลี่ยนเป็น เดี๋ยวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ตรงนี้จะเป็น หกแปดสี่ศูนย์ นะครับ ก็คือไอตัวก้านเนี่ย มันจะมีความเรียวเล็กกว่าเดิมนะครับ ก้านตัวนี้ เดี๋ยวจะให้ดูสีไปด้วยแล้วเดี๋ยวผมอธิบายไปด้วยนะ ด้านข้างตรงนี้จะเป็นสเปคไม้อะ ให้ดูสเปคไม้ก่อน นะครับ เพิ่มความเรียวของตัวก้านนี้นะครับ ทำให้มันดีดดียิ่งขึ้น ดีดดีขึ้น แล้วก็การสปริงตัวกลับมาของตัวก้านไม้เนี่ย เพื่อทำให้ตีลูกถัดไปเนี่ยดีขึ้น แล้วก็มีความแม่นยำขึ้น ตัวนี้นะครับ ตามสเปคนะครับ สี่ ยู เป็นไม้ก้านกลาง นะครับ ค่อนข้างที่จะหนักไปทางหัวสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะวัด balance point ให้ เดี๋ยวผมให้ดูลายมังกรของทุกสีนะ แต่สีแดงอ่ะ limited มากๆนะครับ แต่มันจะตัดกับสีทองหน่อย เป็นแดงเขียวทอง สวยอยู่เหมือนกันนะครับ ใครชอบสีประมาณนี้ แล้วก็ใครที่ชอบสีคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะครับ เป็น original ของ YULONG นะ ก็จะเป็นมังกรเขียว แต่ texture มันคือดีมากๆเลยนะครับ จากจาก feel ส่วนตัวที่ผมลองตีนะ ตัวเนี้ยสปริงดี ก้านนุ่มนะครับ ต่อให้มันเป็นก้านกลางนะครับ ก็รู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ได้แข็ง แล้วก็มีความนุ่มกว่าก้านกลางของรุ่นอื่นๆนะครับสำหรับตัว YULONG ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปสู่ช่วงที่สองกันนะครับ ช่วงที่สองเดี๋ยวผมจะวัดไม้ให้ดูทั้งหมดนะครับ รวมถึงน้ำหนักไม้ balance point แล้วก็ค่า swing weight ของไม้ YULONG ตัวนี้ทั้งสามสี ย้ำนะครับ ทั้งสามสี เดี๋ยวมาดูกันครับ เอาละครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดน้ำหนักของตัวไม้ balance point แล้วก็ swing weight ของ VS YULONG ทั้งสามสีนะครับ ทั้งสามสีเลยนะ ว่าตรงกับสเปคไหมนะครับ แต่ก้านอาจจะวัดไม่ได้นะครับ เรื่องความแข็งนะ ทั้งสามสี เดี๋ยวผมขอเริ่มจากตัวสีเขียวนะ น้ำหนักของตัวนี้นะครับ จะไม่มี สาม ยู ห้า ยู นะครับ จะมาเป็น สี่ ยู อย่างเดียวเลยนะ สี่ ยู ของสีเขียวนะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับ สี่ ยู ของสีเขียวอยู่ แปดสิบห้าจุดห้า balance point ของตัว สี่ ยู สีเขียว ผมว่าไม้ตัวนี้มันเป็นไม้ที่ตีค่อนข้างที่จะง่ายนะ อยู่ประมาณ สามศูนย์ สามศูนย์สอง สามศูนย์สาม บวกลบหนึ่ง บวกลบสอง เอานะ น้ำหนัก แปดสิบห้าจุดห้า swing weight แปดสิบเจ็ดจุดห้า ไม้นี้อาจจะต้องใช้แรงหน่อยในการตีนะครับ เป็นไม้อยู่ในเลเวลสามนะ ด้วยน้ำหนักของตัวไม้ด้วยนะครับ แล้วบวกกับหัวที่ สามร้อย กว่านะครับ ก็เลยทำให้ค่า swing weight เนี่ยขึ้นไปอยู่ประมาณ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ประมาณนี้ วัดให้ดู สามสี่ รอบเลย อ่า ใครจะใช้ไม้นี้นะครับ สีนี้นะ ก็อาจจะต้องใช้แรงในการตี เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ สำหรับ YULONG สีเขียวตัวนี้นะครับ เป็นสี original นะ ต่อไปไล่ลำดับมาเลย สีที่สองจะเป็นสีม่วง สีนี้ส่วนตัวชอบส่วนตัวเลย สงสัยคงต้องมีสักไม้ แปดสิบห้าจุดสี่ ผมต้องบอกว่า วี เอส ทำออกมาทำสีต่างสี แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะไล่เลี่ยกันดีมากๆนะครับ แต่ในรุ่นเดียวกันน่ะ ต่อให้วัดไม้สิบไม้อะ น้ำหนักของสิบไม้ก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้ว อาจจะเหลื่อมๆกันนิดหน่อยนะ ก็อาจจะอาจจะบวกลบ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ เอาประมาณนี้นะครับ อ่า balance point ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้เหมือนกัน สามร้อยสาม สามร้อยสาม โอ้ balance point พอๆกัน เท่ากันเลย บวกลบหนึ่งบวกลบสองเอา นะครับ มาดู swing weight ครับ แปดสิบเจ็ดครับ แปดสิบเจ็ด ขออีกสองรอบ น้ำหนักเบากว่าตัวตัวสีเขียว ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ หัวพอๆกัน swing weight อยู่ แปดสิบเจ็ด เป็นไม้อยู่ในเลเวลสามเหมือนกันนะครับ อ่ะ แปดสิบหกจุดห้า ละ แปดสิบหกจุดห้า นี้จะเป็นเลเวลสองแล้วนะ สองไปปลายไปทางสาม แปดสิบเจ็ด ขออีกรอบนะ เอาให้ชัวร์นะครับ อ่ะ สรุปอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะ สำหรับตัวนี้ สีม่วงนะครับ ต่อไปมาดูเป็นตัว box set นะครับ limited มากๆ สีแดง แดงทองเขียว น้ำหนักก่อน สี่ ยู ตะไก่ที่ได้มาสำหรับตัวนี้จะไม่ใช่สีดำนะ เพราะว่าทั้งสองสีนั้นจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ได้มาจะเป็นสีใส น้ำหนัก แปดสิบสามจุดสี่ ค่อนข้างที่จะเบากว่าสีอื่นๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาวัดหัวกัน สามร้อยสอง สามร้อยสาม หัวเท่ากันทุกไม้ทุกสีเท่ากันหมด ถึงว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ วี เอส ที่ทำไม้ YULONG ออกมา swing weight อยู่ แปดสิบห้า ครับ ด้วยน้ำหนักที่มันเบานะครับ ค่า swing weight มันก็จะแปรผันไปตามพวกน้ำหนักไม้ แล้วก็ balance point ของตัวไม้นะครับ แปดสิบห้าจุดห้า ถึงว่าเป็นเลเวลสองที่ตีง่ายนะ สวิงค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ใช้แรงน้อยกว่า สอง สีนั้นนะครับ แล้วก็เป็นสีที่ limited ด้วย แล้วก็มาเป็น box set ด้วย อ่ะ เดี๋ยวไปสู่ช่วงที่สามกันเลยครับ ช่วงที่สามจะเป็นรีวิวการตี และเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับ ไม้ที่ผมใช้ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัว เป็นตัวนี้นะ เป็นตัวสีเขียวตัวนี้ในการ test นะครับ และเดี๋ยวมาสู่ช่วงท้ายคลิป เดี๋ยวผมมาบอกรีวิวการตีให้ฟังครับ เอาล่ะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมกับการดูคลิปรีวิวการตีนะครับ ของไม้ตัว YULONG ตัวนี้นะครับ ตัว YULONG ตัวนี้ที่ผม test คือตัวสีเขียวตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่า feel ในการตี เป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะตีง่ายนะครับ ต่อให้สเปคของตัวสีเขียวเนี่ยออกมาค่า swing weight เนี่ยเยอะนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ถึงว่าใช้แรงมากขนาดนั้นนะครับ แต่ก็อาจจะต้องใช้แรงเยอะกว่าทั้งสองสีตัวนั้นอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดย้อนให้ฟังนะครับ เมื่อตอนต้นคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะงงกันไปบ้างนะครับ ไม้ตัว YULONG อันนี้นะครับ เป็นไม้ที่เขาผลิตในปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สาม สีเลยนะ ทั้ง สาม สีเลยจะมีสีเขียว สีม่วง แล้วก็ตัว Box Set Limited สีแดงนะครับผมก็คือเขาจะใช้ตัวเอ่อต้องต้องเท้าความก่อนว่าไม้แบตเนี่ยของ วี เอส เนี่ยเขาจะใช้เป็นตัว High Carbon นะครับที่มันเป็นผงนะครับ แล้วเขาก็จะเอามาทำให้มันเป็นแผ่นนะครับ แล้วก็ขึ้นรูปเป็นตัวไม้นะครับ แต่ไม้ของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาจะใช้เกรดคาร์บอนที่มันดียิ่งขึ้นนะครับ ก็คือว่ามันจะเป็นตัวแผ่นเป็นตัวแผ่นมาเลยนะครับ ซึ่งตัวแผ่นเนี้ยมันก็จะมีความยืดหยุ่น มีความแข็งแรงนะครับ ความอ่อนตัวการคืนตัวกลับเนี่ยได้ดีกว่าที่เอามาเป็นผงแล้วก็มาเป็นแผ่นนะครับ อันนี้คือเป็นจากแผ่นแล้วก็ขึ้นรูปไปเลยนะครับ มีความเหนียวคงทนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมทิ้งตัวก้านไว้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะครับ มันจะมีก้านอยู่สองแบบ มันจะมี เจ็ด ศูนย์สามสอง กับ หกแปดสี่ศูนย์ นะครับ นึกภาพให้ออกนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับ มันจะเป็นวงกลมสองวงที่มันซ้อนกันอยู่นะครับ ข้างนอกของไม้รุ่นทั่วไปนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดศูนย์สามสอง นะครับ วงนอกคือ เจ็ดสิบ วงข้างในคือ สามสอง YULONG ตัวนี้นะครับ ตัว YULONG ตัวนี้มันจะเป็น หกแปดสี่ศูนย์ ด้านนอกนะครับ มันจะเป็น หกแปด แล้วก็ด้านในมันจะเป็น สี่สิบ นะครับ มันก็จะทำให้เฟรมเนี่ยมีความบาง มีความบางกว่าไม้ปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็คนจะชอบมาสอบถามว่าถ้าเฟรมมันบางนะครับ เป็นไม้ก้านเล็ก แล้วก็เฟรมบางเนี่ย มันจะหักง่ายไหม จะหักคามือไหม ถ้าขึ้นเอ็นปอนสูงๆ คนแรงเยอะๆตีนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่หักครับ เพราะว่าเขาเปลี่ยนตัว Mitsubishi Carbon ตัวเนี้ยเขาทำออกมาใหม่แล้วนะครับ ก็จะไม่ได้เป็นผงแล้ว อย่างที่ผมบอกเมื่อข้างต้นนี้ มันจะเป็นแผ่น แล้วก็มาขึ้นรูปเป็นแบบนี้เลย มันก็จะมีความเหนียว มีความยืดหยุ่น แล้วก็ความบางของตัวก้านมันอะนะครับ ทำให้ก้านเนี่ยมีความสปริงดีขึ้นนะครับ ต่อให้มันเป็นก้านกลางนะ การดีดตัวกลับเพื่อคืนตัวของหน้าไม้ของตัวก้าน เพื่อที่จะใช้ตีต่อในลูกถัดไปเนี่ย ผมว่าทำได้ดีครับ เพราะว่าปีนี้ของ วี เอส สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ เขาจะเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็แล้วแต่รุ่นด้วยว่าเขาจะใช้เป็น เจ็ดศูนย์สามสอง หรือว่า หกแปดสี่ศูนย์ นะครับ แต่ไอตัวเนี้ยหลักๆแล้วอ่ะ เขาจะใช้วัสดุ สี่สิบ ที นะครับ รับแรงกระแทกได้สูงสุดถึง สี่สิบ ตันนะครับ ของ วี เอส เขาจะแบ่งเป็น สาม เลเวลละกันนะครับ มี ยี่สิบสี่ ที สามสิบ ที แล้วก็ สี่สิบ ที อันนี้เป็นไม้จัดว่าเป็นไม้ตัวท็อปๆของ วี เอส นะครับ ที่ใช้วัสดุของ สี่สิบ ที นะครับผม อ่ะ ถ้าใครชอบนะครับ ไม้นี้นะครับ สามารถมาลองได้ที่ร้าน Next Five Badminton Shop นะครับ search Google Map มาเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อการสั่งซื้อไม้ไว้ให้ทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับผม ร้านเปิดให้บริการทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปจนถึงสี่ทุ่มเลย มาได้เลยนะครับ ไม้นี้จะมาในราคาที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมเอ็นกิฟซองประกันให้ หก เดือนนะครับ แต่มีแค่ตัว box set ตัวเดียว ผมยังไม่ได้เปิดให้ดูใช่ไหม ตัว box set ตัวเดียวครับ ที่ราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงเป็น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาเป็นกระเป๋าเจมส์บอนด์แบบนี้ เวลาหิ้วไม้เข้าสนามก็คือหิ้วแบบนี้ไปเลย อย่างเท่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ สิ่งที่จะได้ไม่เหมือนกับตัวสองสีนั้นยังไง อ่ะ เปิดมาไม่เจอไม้ เป็นไง <laughs> หมายอยู่นี่ แม่ ได้ไม้ตัวนี้ไปเลยนะครับ เป็นสี limited นะครับ สีแดงตัวนี้ หนึ่งไม้ แล้วก็เอ็นที่แถมให้นะครับ จะแถมเป็นเอ็นคิรินให้ สายบุกสายตบของจริงเลยนะครับ เป็น hard feeling นะครับ เส้น ศูนย์จุดหกแปด ตัวนี้นะ ถ้าเป็น สอง สีนั้นจะแถมเป็น เอ็น อีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัว grip ผมสามารถแกะ grip ให้ดูได้ไหม grip เขาบอกว่ามันจะเป็นลายมังกร เห็นปะ grip จะเป็นลายมังกร สีสวยมาก โลโก้ วี เอส สีทอง แล้วก็สิ่งที่จะแถมอีกคือถุงผ้าครับ แถมกระเป๋าไม่พอ แถมถุงผ้ามาด้วยนะครับ ถ้าเป็นสองสีนั้นจะแถมเป็น cover เป็นซอง ซึ่งลายมันก็สวยอยู่แล้วนะ แถมถุงผ้ามาด้วย แล้วก็ กันชื้นให้สองแผ่น แฮ่ อีกอย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวผมแถมให้สำหรับมันจะเหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้ว ผมจะแถมตัวนี้ให้ด้วย อ่ะ กล้องตามมาเลย
มาริโอ
มันจะเป็น เดี๋ยวผมแกะก่อนนะ
นึกว่าแถมมาริโอ
อันนี้จะตั้งโชว์ แต่เดี๋ยว วี เอส เขาแถมให้ มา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  จะเป็นกรอบรูปครับ กรอบรูปเป็นไม้ YULONG สีแดง อันนี้มาจากบริษัทแม่เลยนะครับ ที่ประเทศจีนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไม้แบบ ไม้อัดแบบนี้ ตรงนี้สามารถถอดออกมาเพื่อที่จะ เปลี่ยนมาเป็นแนวนอนได้นะครับ สวยมาก อันนี้เดี๋ยวผมแถมไปให้ด้วยนะครับ กับคนที่ซื้อไม้ตัวนี้นะ คนที่ซื้อไม้ตัวนี้นะ คู่กันนะครับ ต้องบอกว่า limited สุดๆ หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมรีวิวคลิปแบบไหนอีก มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆแบบไหนอีก ก็คอมเมนต์บอกด้านล่าง สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เจอกัน บ๊ายบายครับ